วิดีโอนี้นะคะ พลังงานบวกใดที่กำลังหลั่งไหลเข้าหาคุณค่ะ พลังงานบวกใดที่กำลังหลั่งไหลเข้าหาคุณ พลังงานบวกนะคะ คุณจะเห็นได้ชัดเลยว่า ความนิ่งสงบเนาะ จิตใจที่อาจจะเคยรู้สึกกระวนกระวายรุ่มร้อน หรือสถานการณ์ที่มันสับสนวุ่นวายไปหมดอะ จะนิ่งมากขึ้น มีพลังงานของความนิ่ง คือเหมือนชีวิตของคุณนะคะ มันสู่จุดที่สมดุลมากขึ้น สมดุล พอดี คุณจะรู้สึกว่าอะไรที่ต้องรีบร้อนน่ะ มันช้าลง พอช้าลงเนี่ยมันทำให้คุณรู้สึกสบายใจมากขึ้นนะคะ รู้สึกความกระวนกระวายใจเนี่ยมันหายไปอ่ะ เพราะฉะนั้นใจจะสงบมากขึ้นนะคะ เป็นพลังงานที่ทำให้รู้สึกว่า เนี่ยมันคือการเยียวยาอย่างแท้จริง เป็นพลังงานที่ทำให้รู้สึกว่าสบายใจจังนะคะ คุณจะได้เข้าใจเนาะ แล้วก็จะรู้สึกว่าใครควรอยู่ใครควรไป คือคุณจะรู้แล้วว่าชีวิตของคุณเนี่ยต้องการคนแบบไหน ต้องการการสื่อสารแบบไหน ต้องการสมาชิกแบบไหนที่จะเข้ามาในชีวิตของคุณ คุณจะได้เห็นนะคะ แล้วก็มีความละเอียดมากขึ้นนะคะว่าแบบไหนคือคนที่ใช่สิ่งที่ใช่สถานการณ์ที่ใช่ จะคุยกับใคร จะเสียเวลากับใครนะคะ จะสื่อสารสนทนาร่วมมือ หรือว่าจะทำงานกับคนแบบไหนดี เพราะนั้นจะเริ่มชัดเจนมากขึ้น และความชัดเจนเนี้ยค่ะ คุณจะรู้สึกเลยว่าเรามีปัญญามากขึ้น มีปัญญามีไหวพริบฉลาดมากขึ้น คุณจะทันเกมมากขึ้น คุณจะรู้สึกเลยว่าอันเนี้ยจากที่เคยมองไม่ออก ตอนเนี้ยคุณมองอะไรออก คุณรู้สึกว่า จากที่อาจจะเคยละเลยหรือว่ามองไม่เห็นในส่วนนี้ส่วนนั้นน่ะ แต่คุณจะเริ่มเห็นอะไรที่มันคลี่คลายชัดเจน คุณจะเดาทางออก ดูคนออก คุณจะเห็นสถานการณ์แล้วคุณจะแบบสามารถตัดสินใจได้ชัดมากขึ้น คือจะทันเล่ห์เหลี่ยมคนเนาะ จะทันสิ่งที่บางครั้งเนี่ยค่ะ มันอาจจะเป็นกลโกงหรือว่าเป็นกลยุทธ์บางอย่างที่ ที่ถูกซ่อนไว้เนาะ แล้วคุณอาจจะเคยพลาดไป หรือคุณอาจจะเคยแบบ ไม่เข้าใจอะไม่เข้าใจสิ่งนั้นเลย มันยากสำหรับคุณ หรือคุณอาจจะคิดไม่ถึงในมุมมองนั้นนะคะ แต่เนี่ยเป็นพลังงานที่ทำให้เห็นเลยว่า ความฉลาดไหวพริบ ความปราดเปรื่องของคุณเนาะ หรือพลังงานเหล่านี้นะคะ จะทำให้คุณกลายเป็นคนที่ยืนหยัดอยู่ได้อย่างชัดเจนมากขึ้น และแน่นอนว่ากลายเป็นคนที่เหมือนประสบการณ์เนาะ นะคุณจะกลายเป็นคนที่เหมือนมีประสบการณ์หล่อหลอม ความฉลาดความรู้เต็มเปี่ยมและความมั่นอกมั่นใจ ความชัดเจนทางความคิด การตัดสินใจ การพูด การอาจจะแสดงความคิดเห็น ถ่ายทอดมุมมอง คือเห็นถึงพลังงานของความชัด พลังงานของความกล้ามากขึ้น กล้าที่จะต่อสู้เพื่อสิ่งที่คุณเชื่อ เพื่อสิ่งที่คุณศรัทธามากขึ้น เห็นพลังงานของคนที่ยืนกราน พลังงานของคนที่คุณจะรักษาไว้เนาะ ไม่ว่าจะเป็นขอบเขต สิ่งที่ตัวเองนั้นควรจะได้รับนะคะ เป็นพลังงานที่เติบโตเนาะ แต่การเติบโตการรักษาขอบเขต การต่อสู้เพื่อสิ่งที่ควรจะได้รับเนี่ย มันไม่ใช่การสู้เพื่อที่จะเอาชนะอย่างเดียว แต่มีพลังงานที่คุณนั้นเต็มเปี่ยมไปด้วยเหตุผลความฉลาด พลังงานของความเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นค่ะ เพราะฉะนั้นกลมกล่อมมากๆ พลังงานที่เห็นถึงลักษณะของ อีโก้หรือว่าทิฐิมานะเนี่ย จะถูกลดลงไป ก็คือจะไม่ต้องชนะ ทุกเกมอะค่ะ คุณจะเลือกละ คุณจะรู้แล้วว่าอะไรควรเสียเวลา อะไรควรที่จะทุ่มเท นะคะ เพราะฉะนั้นความชัดตรงนี้เนี่ยแหละ จะทำให้คุณเนี่ยไปสู่เป้าหมายความฝัน หรือว่าจะไปตามเส้นทางของคุณได้ชัดมากขึ้น คือมันจะไม่ไปเสียเวลาหรือเสียพลังงานให้กับสิ่งที่ไม่คุ้มค่าอีกต่อไป หรือจะต้องคอยเอาชนะหรือว่ามีอีโก้เนาะ อีโก้หรือว่าทิฐิเนี่ย พอมีมากเกินไปอาจจะทำให้เราเนี่ย พลาดบางอย่างไป สูญเสียคนดีๆ หรือว่าสูญเสียพลังชีวิต สูญเสียเวลาไปกับสิ่งที่ ไม่ได้มีคุณค่ามากพอเลย หรือไม่ได้เอื้อเลยกับจุดหมายปลายทางของคุณน่ะ แต่อาจจะเป็นสิ่งที่เข้ามาบั่นทอน หรือว่าเข้ามา ทำให้คุณไปถึงเป้าหมายช้าลงได้ หรือบางครั้งอาจจะไม่ถึงเป้าหมายเลยด้วยซ้ำ เพราะฉะนั้นเป็นพลังงานบวกที่ดีมากๆ เป็นพลังงานบวกที่จะช่วยสนับสนุน ให้คุณอยู่บนเส้นทางได้อย่างมั่นคง แล้วก็เดินหน้าไปสู่เป้าหมาย ไปสู่ความฝันของคุณได้อย่างประสบความสำเร็จค่ะ